ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
อ้าวพี่จอนนี่มือปราบลาออกตำรวจแล้วโอ้โหบอกนะนี่แกโพสต์ใบลาออกนะครับแล้วก็บอกตำนานอ่าอะไรนะ ตำนานอยู่ตลอดไปนี่ สุดยอดมากหลังจากออกมาด่า นายกโง่นะครับลาออกตำรวจเลยฮะ <laughs> เออลาออก นะแกจริงๆแก ก็ ลาออกเมื่อไหร่ก็ได้นะแกรวยแล้วตอนเนี้ยนะครับปรากฏโอ้โหมีคนจะไปเล่นแกนะนะมีพวกไอ้พวกที่แบบเชียร์เนี่ยจะไปเล่นแกนะ มีคนจะไปเล่นแกบอกจะไปตรวจสอบการเงิน นะโอ้โห นะครับไอ้พวกเสื้อแดงนะมึงไปตรวจสอบโน่น การเงินไอ้อุ้งอิงโน่นตรวจสอบการเงินไอ้ทักษิณนู่นไป มึงไม่ต้องไม่ต้องตรวจสอบหรอกการเงินนะมึงไปตรวจสอบคลิปเสียงนู่นนะเออ นะรอตรวจสอบคลิปเสียงพ่อแม่มึงเลยนะ เดี๋ยวจะมีอีกหลายคลิป นะครับเขาทำมาหากินสุจริตจอนนี่นะอืมเขาขายปลาส้มเขาขายอะไรต่างๆนะเขาทำรีสอร์ทก็ทำคาเฟ่ นะครับแล้วก็ค่อยๆทำทำมาเรื่อยๆแล้วก็เปิดนี่ร้านแวะจอนนี่นะ เออนะครับคาเฟ่ใหญ่โตนะ เออก็ทำมาหากินสุจริตนะครับเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ อะไร ไม่ไม่ดีหรอกนะเออไอ้พวกแสดงไอ้พวกควายแดงดิ้นกันใหญ่ เออเอาก็ลาออกดีแล้ว นะ เออ นะครับจะได้มาค้าขายเต็มตัวนะ เออจะได้ไม่ต้องไปเป็น เป็น เสี่ยงอันตรายจับ อ่าพวกยาบงยาบ้าอะไรอีกนะเออ นะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆด่านายกโง่นะครับนายกนายกโง่ก็ควรจะลาออกไป นะได้ใจคนทั้งประเทศนะเออนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า คนทำดีนะคนทำดีคนที่กล้าหาญนะออกมาไล่นายกเออ นะ สุดยอดมากอยู่ในดงเสื้อแดงด้วยนะอุบลราชธานีเนี่ยนะฮะ เออหายากนะครับคนแบบนี้หายาก นะต้องให้กำลังใจแกกัน หน่อยนะครับใครอยู่เท่านั้นก็ช่วยไปอุดหนุนแกหน่อยก็แล้วกันอุดหนุนแกเยอะนะทุกวันนี้คนก็ไปอุดหนุนแกเยอะนะ มันไม่ค่อยมีคาเฟ่แบบนี้ไงที่แถวอุบลอ่ะ นะครับคาเฟ่สวยๆนะมีมุมถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะโอ้ เวลารถทัวร์ไปนี่ก็จะไปแวะแวะผ่านแวะอะไรมีหลายมีของขายเยอะแยะนะครับมี นะมีกาแฟมีไอติมมีโอกับข้าวเยอะแยะมากมาย ราคาก็ไม่แพงมาก นะ เออนะครับ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะเออ นะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จได้เยอะนะครับ นะคนคนรักชาติรักแผ่นดินต้องได้ดีนะสุดยอดมากๆไอ้จอนนี่อิลีไอ้จอนนี่มือปราบ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ